สวัสดีครับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ ก็ได้รับอีเมลแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนั่นเองนะครับ ทาง YouTube ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยของช่อง YouTube ของเรานะครับ เพราะว่าหลายช่องโดนแฮ็กกันเยอะนะครับ ก็เลยให้ทุกช่องนะครับ มีการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนั่นเองนะครับสำหรับช่องไหนนะครับที่ยังไม่รับการยืนยันนะครับ ช่วงนี้ก็จะได้รับอีเมลจากทาง YouTube นะครับ ส่งมาแจ้งรัวๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ว่าต้องทำการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการยืนยันนะครับ จาก Gmail ที่แจ้งมานะครับ ก็คือทำการยืนยันโดยการกดลิงก์เข้าไปเลยนะครับ ในเมลที่แจ้งมาโดยไม่ต้องเข้าไปหลังบ้านนะครับ ก็ทำการแบบสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปที่ Gmail นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกไปที่ข้อความที่เขาแจ้งเตือนมานะครับ ก็คือขอให้ดำเนินการทันทีคุณจะเสียสิทธิ์เข้าถึง YouTube Studio ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด หากไม่เปิดทำการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนะครับ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนจากทาง YouTube เราก็ทำการเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาจะเห็นแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เปิดการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนะครับ เราก็กดเข้าไปตรงแถบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณจะเสียสิทธิ์เข้าถึง YouTube Studio หากไม่เปิดทำการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนใน หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนทุกช่องที่ยังไม่เปิดแบบ สอง ขั้นตอนนะครับ เราก็กดเข้าไปในปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลย ก็จะขึ้นหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับก็กดเลื่อนขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำตามขั้นตอนต่างๆนะครับ หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตรงปุ่มสีสีน้ำเงินนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะลิงก์มาให้ใส่รหัส Gmail ของเรานะครับ ก็ป้อนรหัส Gmail ได้เลยนะครับ พอป้อนเสร็จก็กดคำว่าถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นตัวหนังสือด้านล่างนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กรอกรหัสของเราเข้าไปให้ครบนะครับ ก็จะมีคำว่าถัดไปตรงนี้ก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ เขาก็จะระบุว่าโทรศัพท์เครื่องไหนของเรานะครับ ที่สามารถรับข้อความได้นะครับ ก็คือเครื่องที่ใช้ Gmail เดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีสองนะครับ ผมก็จะ กดคำว่าต่อไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็กรอก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ที่จะรับข้อความจากทาง YouTube ส่งมานะครับ เลือกคำว่าข้อความนะครับ ส่วน คำว่าโทรไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวก หลังจากนั้นก็รอรับรหัสที่เขาส่งมาทางโทรศัพท์นะครับ ก็ป้อนรหัสนั้นลงไปแล้วก็กดคำว่าถัดไปนั่นเอง พอกดคำว่าถัดไปแล้วนะครับ ก็จะมีเปิดการยืนยันแบบสองขั้นตอนไหมนะครับ เขาจะถามนะครับ เราก็ทำการเปิดเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างนะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ ก็ทำการเปิดการยืนยันแบบสองขั้นตอนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะ ลิงก์ไปสู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือจะเห็นข้อความด้านบนนะครับ เปิดการยืนยันแบบสองขั้นตอนแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือวันที่เราเปิดการทำการยืนยันแบบสองขั้นตอนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ ออกเลยนะครับ ออกจาก Google หรือออกจากข้อความได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการ เปิดการยืนยันแบบสองขั้นตอนแล้วนะครับ ง่ายมากเลย เป็นยังไงบ้างครับ การยืนยันแบบสองขั้นตอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เราทำได้ในเพียงไม่กี่นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะยืนยันแบบสองขั้นตอนได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ เป็นขั้นตอนเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำการยืนยันช่องของเราแบบสองขั้นตอนนั่นเองนะครับทำให้ช่องของเรา ปลอดภัยแล้วก็ ถูก กฎของ YouTube นะครับ ก็คือทุกช่องต้องได้รับการยืนยันแบบสองขั้นตอนนะครับ ไม่เช่นนั้น ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ YouTube Studio ได้นะครับ เป็นการบังคับไปในตัวเลยนะครับ ก็เลยทุกช่องก็เลยต้องจำเป็นที่จะ ได้ ทำการยืนยันแบบสองขั้นตอนเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาว YouTube ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวถ้ามีสาระอะไรดีๆ ก็จะได้นำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องอดิศรชาแนลในแนว YouTube ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม